ทำไมลืมโทรศัพท์อะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> โอ้ยไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนเดี๋ยวต้องย้อนกลับมา
ไปถึงไปไปถึงที่ขายของแล้วแล้วก็แล้วก็ทีนี้น้องก็เลยโทรศัพท์ก็สนใจโทรศัพท์ก็เลยไปดูเอาโทรศัพท์อย่างนี้โทรศัพท์ตัวเองหายไปไหน
ก็เลยนึกได้ใช่ไหมว่าลืมโทรศัพท์อ๋อตกใจไหมตกใจไหม
ครับ
อืมผมไม่ได้ตกใจเลย
เอาคิดว่ามันร่วงระหว่างทางไหม
มันไม่ได้คิดว่าเรื่องระหว่างทาง
อ่าคิดว่าลืมที่ห้องครูจิ๋วเหรอ
ครับ
อ่าโอเคครับ เนี่ยครูจิ๋วต้องมาคอยเธอเป็นเวลานานเนี่ยขอโทษหรือยังครับ
ครับ
<laughs> ต้องขอโทษนะ ขอโทษครับขอบคุณครับหรือยัง หรือไม่เหรอที่นี่ อ่ะขอโทษครับขอโทษครับ
เราจะไม่กลับบ้านอีกแล้วชิว ขายของต่อเฮ้ยน่ารัก
ไปเก็บของ
อืมขายอะไรขายอะไรเล่าครูฟังหน่อยสิ
แท้
ขายผักครับ
ผักอะไร
เอาโฆษณาเลยขายผักอะไร
ขายตรงไหน
ขายตรงตรงตรงร้านอาหารบ้านไผ่เก่า
ตรง
มีผักอะไรบ้างตรงไหนฮะ
หลายผักครับ
หัวมุมข้างร้านเจริญบุ๊กค่ะ
ขายผัก อ๋อเจริญบุ๊ก หลายผักซื้อมาหรือว่าปลูกเองครับ
ก็ปลูกเองมาก็เป็น
ป้า ที่บ้านปลูกผักเหรอครับ โอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ แสดงว่าเป็นคนชอบเกษตรใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ไม่รู
แล้วชอบกิน้ ผักไหม
ไม่จริงหรอ
อืมถึงว่า ถึงว่าถึงว่าตัวแบบสมบูรณ์ เนี่ยปลูกผักขายผักแล้วก็ชอบกินผักโอเคครับกลับเถอะเดี๋ยวแม่คอยครับ
สวัสดีครับเร็ว
ไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ